สวัสดีครับ กระแสข่าวดัง มาแล้วครับ ธรรมดาที่ไหน เปิดวาร์ปมินยง คู่หูคู่ซี้ทิดไพรวัลย์ มินยง อปป้าเกาหลี หนุ่มคู่หูคู่ซี้ทิดไพรวัลย์ หลายคนคงได้เห็นหน้ากันบ้างแล้วสำหรับทิดไพรวัลย์วรรณบุตร หลังศึกล่าสุดกลายเป็นที่สนใจกันแบบรัวๆหลังจากโอปป้าเกาหลี หนุ่มหน้าใสคู่หูคู่ซี้ทิดไพรวัลย์เขาคนนี้ได้โผล่มาร่วมทำกิจกรรม และมีรูปภาพและคลิปสุดน่ารักลงบนโซเชียลมีเดียของทิดไพรวัลย์อยู่เรื่อยๆ หนุ่มคนนี้มีชื่อว่ามินยง เป็นโอปป้าหนุ่มชาวเกาหลี ที่ตอนนี้อาศัยอยู่ในประเทศไทย โดยเขามีชื่อไทยว่าทิภพ โดยเขาสามารถพูดและสื่อสารภาษาไทยได้ในระดับหนึ่ง และพูดภาษาไทยได้ในระดับคุยรู้เรื่อง เขามักที่จะโผล่มาทำกิจกรรมต่างๆ กับทิดไพรวัลย์อยู่เสมอ ทั้งผ่านคลิปวิดีโอบน TikTok ภาพโมเมนต์สนุกๆ บน IG รวมไปถึง Facebook อีกด้วย จนเรียกว่ากลายเป็นหนุ่มหล่อเพื่อนรุ่นน้องคู่หูคู่ซี้ของทิดไพรวัลย์ จนหลายๆ คนแอบเอามาจิ้นขึ้นเรือกันอย่างสนุกสนานกันเลยทีเดียว ส่องความหล่อใสพร้อมเปิดวาร์ปของมินยง หนุ่มเกาหลีหน้าใส คู่ซี้ทิดไพรวัลย์ที่หลายๆ คนอยากรู้จักกันสักหน่อย ใครอยากจะติดตามเขาก็ติดตามเลยได้ที่ @min1116 เรียกได้ว่าหล่อมากๆเลยทีเดียวครับ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากมุมข่าว .com และขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ